สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาแล้วนะฮะแผ่นปิดใต้ท้องเครื่องนะครับ อันนี้ของเก่านะฮะของเก่าที่ผมจะเปลี่ยนออกนะครับ ส่วนอันนี้ของใหม่ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับที่ผมสั่งมา นี่เขาส่งมาม้วนๆแบบนี้มันอาจจะเสียทรงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาใส่เนี่ย มันเดี๋ยวมันก็จะคืนตัวเองนะครับ ตัวแผ่นนี้นะฮะที่ผมสั่งมานะครับ ดูเนื้องานนะครับพลาสติก ตรงนี้นะมันจะหนาๆเห็นไหม มันจะไม่ขาดนะครับมันจะเหนียวแล้วก็หนาด้วยนะฮะ ทำให้มันคืนรูปแป๊บหนึ่งนะครับ นี่แค่นี้ก็ คืนรูปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรา เอาเชือกฟางออกนะครับ ประมาณนี้นะฮะตัวนี้ผมซื้อมาไม่ได้สั่งของแท้นะครับ ใช้ ของเทียบนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ ทำให้มันคืนรูป มันเป็นพลาสติกที่ หนานะครับ หนามากนะฮะหนา แล้วก็เหนียวด้วยของเก่าเนี่ยมันกรอบแล้วก็มันแตกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันดึงลงมานะ แต่เดี๋ยวผม รื้อลงมาเลยดีกว่านะครับ ขันลงมาเลย เดี๋ยวเรามุดดูนะครับว่า มันจะ ขันกี่จุดนะครับ มีน็อตกี่จุดนะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคผมมุดมาใต้ท้องรถแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราใช้เบอร์12นะครับขันออกนะฮะ อันนี้เป็น น็อตบริเวณด้านหลังของแผ่นปิดนะครับมันจะใช้เบอร์12นะครับ ของ Altis นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น รถนะครับมันอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ขันออกมานะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์12นะครับ จุดที่1นะฮะโอ้ยจุดที่2เนี่ยน็อตก็หายแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวผมต้องหา ซื้อน็อตมาใส่นะครับอันนี้หลุดแล้ว ทีเนี้ยไล่มาจุดที่3จุดที่3จุดนี้น่าจะไม่ใช่เบอร์12นะครับ เดี๋ยวผมเทียบดูก่อนนะเข้าสนิมหมดแล้ว ไม่ใช่นะฮะอันนี้ไม่ใช่เบอร์12 แต่ว่าไม่ใช่น็อตเครื่องแน่นอนนะครับอันนี้เป็นน็อต body นะฮะ เดี๋ยวผมเอา ปากตายมาเทียบก่อนนะครับอ๋อเอาบล็อกมาเทียบก่อนนะครับ โอเคท้ายรถมีตัว Y พอดีนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์17นะ ขันออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ที่มันใช้เบอร์17เพราะว่า น่าจะเป็นแผ่นเหล็กเอ้ยแผ่นตัวนี้ด้วยแน่เลยหรือว่า มันต้องยึดแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็น็อตอีกตัวหนึ่งผมก็หายด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยตัวตรงเนี้ยหายเหมือนกันนะฮะ น็อตหายไปเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องเทียบ เบอร์น็อตแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่อีกทีนึงอ่ะ มันลุยน้ำบ่อยไง ในกรุงเทพทุกวันเนี้ยฝนมันตกแล้วก็น้ำมันก็ท่วมขังนะท่านผู้ชม แล้วก็มันก็ลุยน้ำพอลุยน้ำเสร็จเนี่ย น็อตมันก็คลายตัวนะครับ นะออกแล้ว ออกมาแล้วนะครับ โอ้ ใช้เบอร์17เลยเหรอ ยังไม่ออกนะฮะ โอเคออกมาแล้วนะครับ นี่ออกมาแล้ว อันนี้ดึงออกได้เลยนะครับเพราะว่า ตรงด้านหน้ามัน หลุดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเทียบเบอร์น็อตให้นะครับว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะใช้ เบอร์น็อตเบอร์อะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูน็อตด้านหน้านะครับหัวน็อตด้านหน้าคือตรงนี้นะครับตัวนี้มันใช้เบอร์10นะครับ นี่ตัวนี้ใช้เบอร์10ตัวนี้เราก็ต้องขันออกด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยึดด้านหน้านะครับ มันจะยึดด้านหน้าแล้วก็ด้าน ตัวแผงปิดด้านข้างเหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้ใช้เบอร์10นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งคือตรงนี้นะฮะ นี่ใช้เบอร์10นะครับ จุดด้านหน้าอีกจุดหนึ่งนะฮะ จุดที่3นะครับ จริงๆมันเปลี่ยนยากมันเปลี่ยนง่ายมากนะครับเปลี่ยนไม่ยากเลย แค่น็อตไม่กี่ตัว ตัวที่3ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่4นะครับตัวนี้นะฮะ ใช้เบอร์10ขันออกได้เลยนี่อันนี้มันร่วงละ เดี๋ยวดึงออกแป๊บนึงท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวออกไว้ข้างๆกันนะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง ขันน็อตออกก่อน อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าไอ้สิ่งที่ฝามันปิดเนี่ยมันปิดอะไรนะครับอันนี้ผมถอดออกแล้วนะ ฝาปิดนะฮะมันก็จะปิดเนี่ยพวกกันพวก เศษดินเศษอะไรต่อมีอะไรเศษกิ่งไม้นะฮะมันไปโดนแผงรังผึ้งของแอร์แล้วก็หม้อน้ำนะครับ คือตรงนี้เลยตรงนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับถ้าเกิดว่ามีพวกเศษไม้หรืออะไรต่อมีอะไรนะครับมันไปกระทบกับ ตัวแผงตัวรังผึ้งตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นกิ่งไม้ที่มันยาวแล้วมันกระทบไปเนี่ยมันทำให้รถเรา ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อได้นะครับเพราะว่า นึกสภาพถ้าเกิดว่าหม้อน้ำมันรั่วนะครับมันไปต่อไม่ได้นะฮะมันก็จะต้องจำเป็นที่ต้องปิดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้แผ่นพลาสติกเดิมๆจากโรงงานหรือว่าเราจะใช้แผ่นอลูมิเนียมแผ่นสแตนเลสที่เขาทำขายกันนะครับ มันมี ตัวเลือกหลายตัวเลือกนะครับ เดี๋ยวผมเทียบเบอร์น็อตก่อนที่มันหายไปนะฮะ อันนี้เป็นเบอร์น็อต โอเคใช้เบอร์12อาจจะเดินไปซื้อร้านข้างๆนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะที่มันหายไป เบอร์12ไซส์นี้เลยนะครับ นี่โล่งไหมฮะถ้าเกิดว่าเราเปิดออกเลยนะครับ ทั้งแผงหม้อน้ำนะฮะแล้วก็แผงแอร์นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตัวอุณหภูมิด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแผงที่มันขาดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแผงเก่ากับแผงใหม่นะครับ อันนี้คือแผงเก่า ที่มันขาดหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นของแท้เดิมๆจากโรงงาน ดูมันขาดนะครับ มันอุ้มน้ำนะท่านผู้ชม มันอุ้มน้ำนะครับเวลาที่น้ำเข้าไปหน้ารถอย่างเงี้ยมันอุ้มพออุ้มเสร็จเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันขาดเนี่ย ขาดออกหมดเลยแล้ววันนั้นนะมันก็คูดถนน ดูรอยดิ คูดไปกับถนนเลยนะฮะเนี่ยมันขาดหมดเลย เพราะว่ามันกรอบแล้วนะเพราะว่ามันก็กี่ปีแล้วแหละตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ รถปี 2013 นะครับ แต่ด้านหลังมันไม่ขาดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรไปดึงนะฮะ เวลาน้ำเข้ามันก็เข้าแค่ตรงนี้นะครับ ทีนี้อันนี้คือของใหม่ ของใหม่เนี่ยจะเป็น ของเทียบนะครับไม่ใช่ของแท้นะ นี่มันจะพอดีเลยนะครับ พอดีเลย เพราะว่าเราซื้อมาตรงรุ่นนะครับ ดูเนื้องานนะฮะ แข็งเหนียวนะครับ แข็งเหนียว เนี่ยที่มันขาด ออกหมดเลยอันนี้ของเก่านะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะรถเรา อายุถึงจุดจุดหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ลุยน้ำมันไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันลุยน้ำเนี่ยพอน้ำมันเข้าเนี่ยมันจะล้างลง เพราะว่ารูแค่นี้น้ำท่วมที่ผมให้ดูนะครับรูแค่นี้มันระบายไม่ได้อยู่แล้วนะฮะมันระบายไม่ทันไม่ใช่ว่าระบายไม่ได้นะครับลุยน้ำนิดๆหน่อยๆมันน่าจะระบายได้ แต่เนี้ยวันนั้นน้ำมันเข้าเยอะนะครับ มันระบายไม่ทันประกอบกับตัวเนี้ยมันเสื่อมสภาพมันหมดสภาพแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใหม่ๆอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ มาเดี๋ยวเอามาใส่กัน การเอาใส่เนี่ย ไม่ยากนะครับ ก็เอามาใส่แล้วก็ขันน็อตแค่นั้นแหละ แต่น็อตมันก็หายไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ เราจะใส่ด้านหน้าก่อนด้านหลังก่อนก็ ไม่มีปัญหานะอยู่ที่เราเลยใส่ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ไม่ยากนะครับ ปิดได้เลยแล้วก็มันจะมีตัวเหน็บนะครับตัวด้านหน้าเนี่ย ตัวด้านหน้านะครับตัวเนี้ยเราอาจจะ เนี่ยเราจะนำเข้าเป็นเหน็บอย่างเงี้ยนะฮะเอาไปซ่อนไว้ มันจะมีล็อกนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอขันน็อตก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์10 เห็นไหมมันก็จะประกบไว้มันจะประกบกับตัวแผงข้างพอดีนะครับ ประมาณนี้ นี่มันจะประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวด้านหลังเดี๋ยวเราใส่ด้านหน้าก่อนดีกว่าเพราะว่าด้านหลังมันจะได้เข้าล็อกพอดีนะครับ เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะฮะ อันนี้เราก็เอาเข้าล็อกใช่ไหม เราเข้าล็อกเสร็จเราก็ดันเข้ามาอย่างนี้ ตัวด้านหน้าอีกด้านหนึ่งก็ เดี๋ยวลอง ยัดเข้านะครับ นี่มันจะเข้าแบบนี้นะ เราก็ขันน็อตนะครับ ไล่ไปทีละตัวนะครับ เราก็มาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวที่3ตรงรูน็อตเนี่ยเอาออกมาด้านนอกนะครับ ตัวแผ่นตัวเนี้ยนะ เอาออกมาด้านนอกแต่ว่ามันจะมีช่วงไอ้พวกเนี้ยเหน็บเข้าไปด้านในนะครับส่วนตรงเนี้ยเอาออกมาด้านนอก แบบนี้นะครับ นี่มันจะได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็หารูน็อตนะครับเนี่ย ประกบเข้าแล้วก็ หารูน็อตแบบนี้นะฮะ แล้วก็ขันได้เลย ประมาณนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวด้านหน้าตัวสุดท้าย อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็ หารูขันเข้าไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะด้านหน้าเดี๋ยวขันแน่นก่อนนะครับ ขันแน่นได้แต่ยังมันขาดนะครับ ระวังมันขาดด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขันด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยน็อต หายไปหลายตัวเลย แย่เลยนะครับอันนี้ด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาซื้อน็อตมาใส่เดี๋ยวผม ใส่เบอร์17ก่อนเลยดีกว่านะฮะ17ตัวนี้นะครับ นี่เราขันตัวเบอร์17เข้าไปนะครับ ตัวนี้ได้ใช้ได้แค่บล็อกนะครับ พวกบล็อกที่เป็นบล็อกนะครับใช้ปากทรายไม่ได้นะเข้าไม่ถึงนะครับ ถ้าเป็นปากทรายเนี่ยเข้าไม่ได้แน่นอนนะฮะ ต้องเป็นบล็อกเบอร์17นะสำหรับ Altis นะครับ โอเค เบอร์17เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมต้องถ่ายตัวน็อตตัวนี้ไว้ก่อน ไม่แน่ใจว่าร้านข้างๆเนี่ยมีหรือเปล่านะเป็นร้านอุปกรณ์ ก่อสร้างนะฮะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีก็ ดีนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันหายไปหลายตัวเลยนะฮะถ้าเกิดว่าผมซื้อเนี่ยผมจะซื้อประมาณสัก3ตัวนะครับ เดี๋ยวไปเทียบเดินไปดูที่ร้านดีกว่านะฮะเผื่อมีนะครับแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
<laughs> ก็ตามสไตล์ร้าน อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับมันไม่มีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเกลียวเดียวกัน อันนี้ที่เขาเอามาให้นะครับมันก็เป็นเกลียวเดียวกันแหละเดี๋ยวมาใส่ไว้ก่อนนะฮะกันมันร่วงนะครับมันหลุดอีกนะฮะ ระหว่างที่เดี๋ยวเราไปหาซื้อร้านอะไหล่ยนต์ดีกว่านะครับ แต่อันนี้ก็ใส่ไปก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดมันร่วงอีกนะครับอันนี้ยุ่งอีกนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปขันไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขัน รูนี้ไว้ก่อนนะครับ รูนี้จะใช้เบอร์ ตัวนี้เป็นเบอร์12นะครับ แล้วมันก็จะประกบกับตัวแผ่นปิดตัวนี้ไว้นะครับ เบอร์12ก็ขันเข้าไป ของใหม่เนี่ยมันก็จะแข็งๆนิดนึงนะครับเราก็ต้อง ฝืนๆเราใส่นิดนึง หมายถึงแผ่นตัวใหม่นะครับ ขันแน่นได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าให้พลาสติกมันบี้จนแตกนะครับ โอเคตึงๆมือ แล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับ มันมีหลายตัวนะฮะ ตัวนี้เราก็ใช้เบอร์12เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะ สำคัญเลยก็คือเราไปซื้อน็อตเทียบมาเนี่ยเราต้องดูความยาวนะครับเราอย่าให้มันยาวกว่ากันนะบางทีเราขันเข้าไปแน่นๆใช่ไหม มันไป ยาวจนไป ทะลุไปถึงพวก ห้องเครื่องหรือว่าเกียร์นะครับอันนี้อันตราย เราต้องดูดีๆถ้าเกิดว่าจะซื้อน็อตเทียบนะครับ โอเค เข้าละ โอเค ประมาณนี้นะฮะ จะไปดู จุดต่อไปนะครับ จุดนี้เบอร์17เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง หลุดเช่นกันนะครับตรงนี้ โอเคน่าจะเข้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวขันแน่นก่อนนะครับ โอเคแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม นี่ขันน็อต เรียบร้อยหมดแล้ว ฝั่งด้านหน้านี่จะเป็นน็อตเบอร์10หมดนะฮะ ใช้ บล็อกนะครับใช้บล็อกดีกว่านะครับ ในการขัน แต่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเบอร์10นะครับด้านหลังเป็นเบอร์12แล้วก็เบอร์17นะครับ ใช้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมซื้อมาราคาไม่เกิน500นะครับใช้ของเทียบ ไม่ได้ใช้ของแท้ นี่ผมใช้แผ่นเทียบนะครับอันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ของแท้ได้นะครับใช้ของเทียบก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับทำไม่ยากนะครับทำเองได้ไม่ต้องเข้าร้านก็ได้นะครับเราสั่งมาประมาณ 300-400 นะครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันขาดก็ ถ้ายังไม่ขาดก็ลองมุดๆดูหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าหัวน็อตมันขาดนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงบริเวณจุดนี้นะฮะมันฉีกมันขาดเนี่ยแล้วรีบซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะลุยน้ำสำคัญคือ ถ้าขับรถลุยน้ำนะฮะมันมีโอกาสที่จะขาดได้นะฮะ เนี่ยน้ำมันจะเข้าด้านนี้แล้วมันจะไปอุ้มน้ำนะครับพออุ้มน้ำมันระบายไม่ทัน มันก็จะอุ้มน้ำเยอะพออุ้มน้ำเยอะนะครับมันก็จะขาดถ้าเกิดว่ามันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะถ้าสงสัยยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้หรือว่าทักแชทเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือว่ากด Super Thanks ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ